สวัสดีครับ ชมการเทพื้นครับ เทปูนครับรถผสมปูนสำเร็จครับ นี่ครับมาทำการมาเทปูนลงใส่บ่อครับทำบ่อน้ำครับนี่หลังจากเฮาสาบปูนขัดมันเรียบร้อยแล้วเฮาจะทำการเทพื้นครับวันนี้ทำการเทพื้นด้วยปูนสำเร็จครับรถโม่ปูนเพิ่นเอาปูนมาเทลงให้ครับ เทพื้นก้นบ่อครับมื้อนี้ทำการใส่ รถปูนสำเร็จครับมาเท นี่แหละครับวิธีการเทพื้นบ่อครับบ่อน้ำครับบ่อน้ำ หลังจากเฮาสาบขัดมันผนังเรียบร้อยแล้วเฮาทำการเทพื้นครับมื้อนี้ โดยรถโม่ปูนสำเร็จครับมาทำการเทพื้นเทแล้วเฮาก็จะทำการขัดมันครับ ขัดมันพื้นเด้อครับนี่กันการรั่วซึมของน้ำครับนี่แหละครับ การทำบ่อครับบ่อน้ำครับนี่บ่อน้ำกว้างสามเมตรยาวสามเมตรสูงเมตรแปดสิบครับ กักเก็บน้ำได้หมื่นลิตรครับนี่ นี่แหละครับบ่อกักเก็บน้ำผสมปุ๋ย เอ บี ครับใส่ในหัวในสวนปลูกผักไฮโดรโปนิกครับ นี่ครับหน้าตาของบ่อครับ ทั้งเบิดสองบ่อครับนี่ครับสองบ่อครับ เมื่อเราทำการเทพื้นเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะทำการมาจับเหลี่ยมสาบด้านนอกอีกที่หนึ่งครับนี่ครับหน้าตาของบ่อผสมปุ๋ยครับ บ่อผสมปุ๋ยใส่ในหัวในสวนครับ นี่คือสวนผักไฮโดรโปนิกครับของโฮมฟาร์มครับเพิ่นมาเฮ็ดบ่อผสมปุ๋ยเพิ่มขึ้นอีกครับ เพราะว่าน้ำบ่พอใช้ครับ บ่อนี่กว้างสามเมตรครับยาวสามเมตรลึกเมตรแปดสิบครับทำการเทพื้นครับวันนี้ เทเรียบร้อยขัดมันเรียบร้อยครับ นี่คือหน้าตาของบ่อครับ บ่อคอนกรีตครับ คอนกรีตก่ออิฐบล็อกครับ แบบบ้านๆของเฮานี่แหละครับ <laughs> นี่ครับบ่ทันเสร็จแล้วครับนี่ทำการสาบภายนอกอยู่ครับ สาบแล้วเราจะทำการถมดินทั้งข้างครับจนสิได้ใส่น้ำต่อไปครับ นี่คือบ่อครับบ่อปูนครับบ่อกักเก็บน้ำครับ ใส่ผสมปุ๋ย เอ บี ครับใส่ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกครับ เป็นบ่อเก็บน้ำครับกว้างสามเมตรยาวสามเมตรสูงเมตรแปดสิบครับ กักเก็บน้ำได้หมื่นลิตรครับ เป็นบ่อผสมปุ๋ยครับสองบ่อครับ